แดดบ่ายร้อนระอุแผดเผาจนผืนดินแตกระแหง ป้านาวัยห้าสิบต้นๆ ผู้หญิงที่หน้าตายังมีเค้าโครงของความสาวอยู่ไม่น้อย ใส่เสื้อแขนยาวเก่าๆ หมวกปีกกว้างบังแดด มัดผ้าโพกหัวไว้แน่น ท่ามกลางทุ่งนาที่เขียวขจี มีเพียงเธอคนเดียวที่กำลังย่ำโคลนดำนาอยู่เงียบๆ เฮ้อ คนเป็นผัวแท้ๆ แทนที่จะช่วยเมียทำนา ดันเอาแต่เมา ป้านาบ่นกับตัวเอง ขณะที่เงยหน้าขึ้นปาดเหงื่อ ใจนึกหงุดหงิด แต่ก็ระงับไว้ เพราะรู้ว่าสามีเธอ ไอ้ลอย มันเป็นคนที่อารมณ์ร้อน โวยวายง่าย พูดจาดีๆไม่เคยรับฟัง หลายครั้งที่งอนกัน ป้านาก็เลยเลือกที่จะเงียบ แล้วก็หอบร่างมาทำนาอยู่คนเดียวแบบนี้จนชินแล้ว เย็นวันหนึ่ง หลังจากเสร็จงาน ป้าเอนตัวนอนพักใต้เถียงนา กล้ามเนื้อหลังและเอวเริ่มประท้วงความเหนื่อยล้า จนเผลอหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว ป้า ป้านา เสียงผู้ชายตะโกนลั่น พร้อมเสียงฝีเท้าวิ่งมาบนกระดานเถียงนา ไอ้มิ่ง หนุ่มเลี้ยงวัว ผิวเข้ม กล้ามแขนล่ำแน่น ตามประสาของคนทำงานกลางแจ้ง เข้ามาพบป้านานอนนิ่งอยู่กับพื้น คิดว่าเป็นลม จึงรีบพัดใบลานให้แล้วหยิบยาดมจากกระเป๋ากางเกงมายื่นให้ใกล้ๆจมูกของเธอ ป้านาลืมตาขึ้นช้าๆ ภาพแรกที่เห็นคือใบหน้าคมเข้มของชายหนุ่มที่โน้มลงมาใกล้ๆ อืม นี่เอ็งเป็นใครกันเนี่ย ป้านาพูดเสียงแหบแห้ง ไอ้มิ่งเองป้า มิ่ง เอาวัวมากินซางแถวนี้ เห็นป้านอนแน่นิ่งอยู่ ก็เลยเข้ามาดูนะป้า พอลุกขึ้นนั่งได้ ป้านาก็ยกมือปิดหน้าอกตัวเอง เมื่อรู้สึกเย็นๆที่อก กระดุมเสื้อของเธอถูกปลดออกไปถึงสามเม็ด บะบะบ้า นี่น้องเห็นอะไรของป้าหรือเปล่าเนี่ย เสียงป้านาสั่นนิดๆ ด้วยความเขินและความตกใจ บ่มีดอกป้า มิ่งแค่จะพัดให้กับเอายาดมให้ป้าฟื้นน่ะ หนุ่มเลี้ยงวัวพูดเรียบๆ แววตาไม่มีความล้อเล่นแม้แต่น้อย ป้านารู้สึกผิดแทนที่คิดแง่ร้ายกับเขาเกินไป ทั้งซาบซึ้งในน้ำใจจึงตอบแทนความดี โดยเอ่ยว่า เอ็งช่วยป้าไว้ ป้าขอบใจหลายเด้อ เอ็งเอาข้าวเปลือกจากยุ้งป้าไปสีเองเลย สามกระสอบนะ แล้วถ้าเอ็งจะเลี้ยงวัวก็มาเลี้ยงที่นาของป้าได้เลย อย่าให้ผัวของป้ารู้เด้อ เช้าตรู่วันต่อมาเสียงวัวร้องดังอยู่ที่ริมคันนา ป้านาที่ยังไม่ทันลงนาก็ได้ยินเสียงนั้น ปนมากับเสียงเป่าขลุ่ยไม้ไผ่เบาๆลอยมาตามสายลม ป้าชะโงกหน้าจากเถียงนา เห็นไอ้มิ่งนั่งอยู่ที่ใต้ต้นมะขาม ปล่อยวัวกินหญ้า ขณะที่เจ้าตัวยกมือไหว้ป้าอย่างนอบน้อม สวัสดีครับป้า เมื่อคืนป้านอนเถียงนาเลยบ่ ป้ายิ้มอ่อนๆสะพายผ้าขาวม้าเดินลงมาจากเถียงนา เอิมอยู่เลยแหละไม่อยากกลับบ้านไอ้มิ่งยิ้มจางๆดวงตาของเขาเหมือนรู้ความหมายในถ้อยคำนั้นโดยไม่ต้องพูดมากเมื่อคืนผัวป้าเมาบ่นอีกแล้วล่ะสิ เขาถามกลัวหัวเราะเบาๆป้านาหัวเราะเหงาๆไม่ตอบแต่เดินไปหยิบข้าวเหนียวจากกระติบแล้วยื่นให้ไอ้มิ่งกับปลาย่างที่เหลือจากเมื่อคืนนี้มากินนำกันเดี๋ยวบ่ายๆป้าจะไปไถนาแถวบึงน้อย เองถ้าว่างก็อยู่กินข้าวเย็นกับป้าเลยก็ได้ไอ้มิ่งรับของด้วยความเกรงใจแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธมื้อเช้าเรียบง่ายใต้ต้นไม้ใหญ่กลายเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบป้ารู้สึกว่าหัวใจมันไม่เหนื่อยเหมือนทุกวันช่วงบ่ายไอ้มิ่งช่วยป้านาไถนาโดยที่เธอไม่ได้ร้องขอ แค่มองเธอเหนื่อยเขาก็ยกไถเดินลงโคลนแล้วทำไปเงียบๆเสียงควายลากไถเสียงนกเสียงลมคล้ายกับกลบเสียงในใจของทั้งคู่ ป้านาชะเง้อมองไอ้มิ่งตอนที่เขาเปื้องผ้าออกเพราะร้อนผิวเข้มแน่นตึงกล้ามแขนเป็นมัดๆขยับทุกครั้งที่เขายกคันไถหัวใจหญิงวัยห้าสิบที่คิดว่าตัวเองแค่แม่ยายของชาวบ้านก็กลับมาสั่นไหวกระตุกกระตุกอย่างเงียบๆเมื่อถึงตอนเย็นป้านาพาไอ้มิ่งขึ้นเถียงนาไปอาบน้ำที่บ่อหลังนาแล้วต้มแกงเห็ดให้กินสองคนท้องฟ้ายามค่ำเปลี่ยนสีเทาเป็นม่วงค้ำมีดาววับวับเหนือยอดไม้ขอบคุณหลายเด้อป้าไอ้มิ่งพูดเบาๆหลังตักแกงเข้าปากขอบใจเองหลายกว่าที่เองมาช่วยน่ะป้ามิ่งพูด พร้อมกับมองเขาแบบไม่รู้ตัวว่าตาเริ่มอ่อนลงแล้วจู่ๆเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ดังลั่นขึ้นจากถนนเดิน ลอยมาแล้วป้านาตาโตรีบคว้าเสื้อไอ้มิ่งไปไปหลบเข้ายุ้งข้าวเร็วถ้าไอ้ลอยมันมาเห็นป้ากับเองตายแน่นะ ไอ้มิ่งวิ่งไปหลบอย่างว่าง่ายป้านารีบเก็บถ้วยชามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอรู้แล้วว่าวันนี้หัวใจของเธอเริ่มมีบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไม่ใช่เพียงจากผัวแต่ปิดบังแม้แต่ตัวเอง เช้าวันต่อมาป้านาตื่นแต่ฟ้ายังไม่สางเธอกำลังตักน้ำ รดต้นพริกที่ปลูกอยู่ข้างเถียงนาเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากด้านหลังตื่นแต่เช้าแท้ป้านาเสียงไอ้มิ่งดังขึ้นพร้อมยื่นขนมกล่องจากร้านในตลาดให้ไปส่งน้องสาวในตลาดเลยซื้อมาฝากน่ะ ป้ามิ่งยิ้มรับ ยื่นมือลูบศีรษะของไอ้มิ่งเหมือนลูกชายเอ็งนี่มันดีเกินเด็กสมัยนี้จริงๆเลยนะ แต่วันนี้ไอ้มิ่งไม่ได้ยิ้มตอบเหมือนทุกครั้งเขานั่งเงียบๆมองพื้นนาก่อนจะเอ่ยขึ้นเบาๆเมื่อคืนเนี้ยลุงลอยมานานไหมป้า ก็นั่งด่าป้าสักพักหนึ่งแล้วก็ขี่รถออกไปแถบๆวัดนู่นแหละเห็นว่าไปตั้งวงอีก ป้าตอบอย่างไม่ใส่ใจไอ้มิ่งเม้มปากแน่นมองเถียงนาที่เขาช่วยป้าซ่อมหลังคาเมื่อต้นเดือน หัวใจรู้สึกแปลกๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ป้ากลับบ้านเมื่อคืนเหรอ เปล่านี่ ป้านอนนี่เหมือนเดิมแหละ ลอยอ่ะมาแล้วก็เงียบไปเอง ป้าตอบพลางรินน้ำชาให้เขา แล้วเมื่อคืนลุงลอยมานั่งตรงไหน เสียงไอ้มิ่งเริ่มเปลี่ยน ราบเรียบแต่แฝงอารมณ์บางอย่างที่ป้าเองยังจับไม่ได้ นั่งนี่แหละข้างๆกับป้า เธอตอบอย่างไม่คิดอะไร แต่ไอ้มิ่งกลับเงียบไปทันที เขาหันหน้ามามองทุ่งกว้าง น้ำในตาเป็นประกายบางอย่างที่เก็บไว้ลึกๆ เป็นอย่างมิ่ง หน้าเจื่อนเชียว ป้าถามอย่างแปลกใจ ไอ้มิ่งกลืนน้ำลาย เสียงของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน แค่ไม่อยากให้ป้านั่งข้างคนที่บอกเห็นคุณค่าของป้า ป้ารู้บ่เวลาป้ายิ้มให้ใคร มันบอกควรเสียไปกับคนที่มองแต่เหล้าในมือน่ะ ป้านานิ่งงันใจเต้นแปลกๆ มือที่ถือถ้วยน้ำชากระตุกน้อยๆ เอ็งนี่พูดจาเหมือนห่วงป้ายังไงอย่างนั้นนะ มิ่งมองหน้าของเธอด้วยสายตาคมเข้มกว่าที่เคย บ่แม่นหวง แต่ฮักป้าแล้วต่างหาก สิ้นคำนั้นป้านาหันกลับไปมองหน้าของหนุ่มเลี้ยงวัว ใจป้าปั่นป่วน สายลมวูบหนึ่งพัดผ่านมาพอดี ราวกับหัวใจของเธอกำลังเต้นพร้อมสายลมนั้น แต่เธอก็ยังหัวเราะกลบเกลื่อน เอ็งอย่ามาเล่นลิ้นกับป้าแบบนี้เลยนะ เอ็งยังเป็นหนุ่มเป็นแน่น จะไปชอบคนอายุจะห้าสิบได้ยังไงกันเนี่ย มิ่งบอกเคยเล่นลิ้นนะป้า มิ่งบอกเคยหัวเราะเวลาพูดฮักใครนะป้า เขาตอบเสียงหนักแน่น ก่อนจะลุกขึ้นยืนมองเธออีกครั้ง แล้วเดินจากไป ปล่อยให้ป้านานั่งเงียบๆอยู่นาน หัวใจหญิงที่เคยเหี่ยวเฉามานาน กำลังมีใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็มน้ำให้มันผลิใบอีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สายตาและคำพูดของไอ้มิ่งก็เหมือนฝังอยู่ในใจของป้านาไม่หาย บ่แม่นหวง แต่ฮักป้าแล้วต่างหาก คำพูดนั้นมันยังก้องอยู่ในหู แม้ว่าจะทำเป็นลืม ทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน ทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่ใจลึกๆของหญิงวัยห้าสิบก็หวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นหน้าของเขา เช้าวันใหม่ ป้านาทำเป็นยุ่ง เดินไปตัดผัก เดินลงนาแต่เช้า หลีกเลี่ยงจะสบสายตากับไอ้มิ่ง ที่มาพาวัวมากินหญ้าเช่นเคย วันนี้เงียบแท้น้อป้านา ไอ้มิ่งเอ่ยยิ้มยิ้ม ขณะยืนพิงต้นมะม่วงอยู่ ไม่มีอะไรดอก เอ็งไปสนใจวัวเถอะ อย่าได้มาแซวคนแก่เล่นเลย ป้าพูดไม่สบตาด้วย มือยังเด็ดผักไม่หยุด ทั้งที่ใจเต้นแรงเหมือนเด็กสาวโดนแอบมอง มิ่งเดินเข้ามาใกล้ แล้วยื่นฟักทองลูกน้อยในมือให้เธอ ไปไล่วัวแถวท้ายสวน เห็นเขาทิ้งไว้ในคันนา ก็เลยเก็บมาฝาก เผื่อป้าอยากแกงน่ะ ป้ารับมานิ่งๆ ขอบใจ แต่เอ็งอย่ามาทำแบบนี้บ่อยนักเลยนะ คนจะนินทาเอาได้ แล้วถ้าคนมานินทาเพราะมิ่งฮักป้าจริงๆ ป้าจะว่ายังไงล่ะ ป้านาหันกวับดวงตาแดงนิดๆ อย่าพูดแบบนี้อีกนะไอ้มิ่ง ป้าน่ะ ป้ามีผัวแล้ว ถึงจะเป็นยังไงลอยมันก็ยังเป็นผัวของป้านะ ไอ้มิ่งเงียบไปก่อนจะพูดเสียงแผ่วเบา ลุงลอยเมาทุกวัน ป้าทำนาคนเดียว อยู่เถียงนาคนเดียว ป้าสมควรได้มากกว่านี้นะ ป้านาหลบสายตาเขา มือที่ถือฟักทองแน่นขึ้น หัวใจเหมือนจะหลุดออกมา คืนนั้นที่เถียงนา ป้านานอนมองฟ้า ด้วยหัวใจว้าวุ่น ลมเย็นพัดกลิ่นดินหอมตลบ กลางคืนที่เคยว่างเปล่ากลับมีบางอย่างแน่นในอก ข้างกายเธอยังว่างเปล่า แต่ในใจมันไม่ว่างอีกต่อไปแล้ว ขณะเดียวกันที่บ้านในหมู่บ้าน ลุงลอยนั่งก้งเหล้ากับเพื่อนในวงไพ่ เสียงหัวเราะดังลั่น เมียเองทำนาแทบตาย เองไม่ไปช่วยบ้างเหรอ เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยถามลอย เมียน่ะเหรอ มันชอบอยู่เถียงนามากกว่าอยู่กับข้าเว้ย เออ ก็ดี อยู่คนเดียว โล่งดีจะตาย ลอยหัวเราะอย่างไม่รู้เลยว่าคนที่เขาคิดว่าไม่มีคุณค่านั้นกำลังถูกใครอีกคนเห็นคุณค่าอย่างลึกซึ้ง หลังจากคืนนั้นปานาก็ไม่ปฏิเสธไอ้มิ่งอีกแล้ว ไม่ตอบรับแต่ไม่ปัดไล่เหมือนแต่ก่อน ไม่พูดว่าอย่ามาพูดแบบนี้อีกนะ เหมือนทุกที แต่เลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้ไอ้มิ่งได้อยู่ใกล้โดยไม่ห้ามใจตัวเอง ยามเช้า เขายังเอากล้วยสุกมาฝากบ้าง บางวันก็เก็บฝักบัวจากท้ายไร่มาให้ และบางวันก็แกล้งมานอนเปใต้ต้นมะม่วง ข้างเถียงนา ทำทีเป็นเฝ้าวัว แต่จริงๆคือรอให้ป้านาหยิบแกงหิ้วมาวางตรงหน้า แล้วได้ยิ้มรับเหมือนเดิม เอ็งนี่เหมือนมดแดงแฝงพวงมะม่วงจริงๆนะไอ้มิ่ง ป้าบ่นกลัวหัวเราะขณะที่ตักแกงหน่อไม้ให้เขา แฝงเฉยๆดอกป้า ถ้าได้กินมะม่วงสุก ก็คงหวานลิ้นหลายเด้ มิ่งหยอดหน้าตาเฉย ป้านาถึงกับหูแดง รีบตีแขนของเขาเบาๆ มาดพูดอะไรลามกกับป้าเนี่ย บ่แม่นลามกนะป้า มันคือความฮักต่างหาก เขาว่าพางตักข้าวเข้าปาก แล้วมองเธอด้วยสายตาที่จริงใจ เสียจน ป้าหลบสายตาแทบไม่ทัน คืนนั้นป้านานั่งฟังเสียงจักจั่นใต้เถียงนา ลมพัดใบข้าวพลิ้วไหว พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมาแบบที่เธอไม่เคยรู้สึกเหงาเหมือนเช่นเคย เธอหยิบเสื้อตัวเก่าของรอย เธอหยิบเสื้อตัวเก่าของรอยที่ยังห้อยไว้บนตะปูในเถียงนา มองมันนานแสนนาน แต่สุดท้ายก็ถอดมันออก แล้วโยนเก็บไว้หลังห้อง เสื้อของคนที่ไม่เคยมานั่งด้วยซ้ำในวันที่เธอเหนื่อยล้าอยู่กลางทุ่งนา แต่เด็กเลี้ยงวัว คนนั้นเขาวิ่งมาในวันที่เธอไม่มีใคร ในช่วงกลางดึกขณะที่กำลังจะปิดตานอน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นใต้เถียงนา มิ่งเหรอ ป้านาเอ่ยปากถามออกไปเสียงสั่นๆ บ่มีอะไรดอกป้า แค่พาวัวมาหลบฝน บ่กล้าเข้าไปในเถียงเลย จะขอนั่งเฝ้าตรงใต้ถุนเนี่ย เขาตอบจากความมืดมิด ป้านานิ่งไปสักพักใหญ่ๆ ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ถ้าฝนตกแรง ขึ้นมานั่งบนนี้ก็ได้นะ แค่คำสั้นๆนั้น หัวใจเด็กเลี้ยงวัวแทบหลุดออกจากอก เขาขานรับเบาๆ แล้วเดินขึ้นมาใต้หลังคาเถียงนา นั่งเงียบๆ ข้างหญิงวัยห้าสิบคนหนึ่ง ที่วันนี้ไม่ได้ผลักเขาออกอีกแล้ว กลางสายฝนพรำ หัวใจสองดวงนั่งฟังเสียงฝนพร้อมๆกัน ต่างเงียบ ต่างไม่กล้าพูดอะไรมาก แต่ในความเงียบนั้น มันชัดเจนกว่าคำพูดใดๆว่า ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไปแล้ว หลังจากคืนนั้นที่เอมิ่งขึ้นมาหลบฝนบนเถียงนา ทั้งเขาและป้านาก็เริ่มมีอะไรบางอย่างที่เข้าใจกัน โดยไม่ต้องพูดมาก แต่ละวันยังผ่านไปเหมือนเดิม แสงแดดยามสายยังร้อนแรง ต้นข้าวยังพลิ้วไหวในสายลม แต่มันมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในหัวใจของคนสองคน เย็นวันหนึ่ง ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะมาอีกครั้ง ป้านากำลังพับผ้าใต้เถียงนา ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมา วันนี้เองจะพาวัวมาอีกหรือ ป้าถามโดยไม่หันไปมอง แต่ใจกลับเต้นแรงโดยที่ไม่เข้าใจตัวเอง บ่ได้พาวัวมาดอก วันนี้มิ่งมาตัวเปล่า แต่มาพร้อมใจดวงเดิมนะป้า เขาพูดกลั้วหัวเราะก่อนจะยื่นดอกเข็มสีแดงกำเล็กๆให้กับเธอ บ้าจริง ดอกไม้อะไรกันเล่า ป้าทำท่าจะปัดออก แต่สุดท้ายก็คว้าไว้แน่นไม่ให้หล่น เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกว่า เข็มแดงเอาไว้ให้คนที่เฮาฮักจริง เสียงของมิ่งเบานุ่ม พูดแล้วเขาก็นั่งลงใกล้ๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท เสียงลมพัดผ่านรวงข้าว เสียงนกคุ้มร้องแว่วจากอีกฟากนา ป้านาหลบสายตา มือยังถือดอกไม้ไว้แน่น หัวใจของเธอเต้นเร็วเกินจะปฏิเสธ ป้าสวยเวลาที่ป้ายิ้ม มิ่งเอ่ยเบาๆ พลางยื่นมือมาจับชายผ้าถุงของเธอเบาๆ เธอชะงักแต่ไม่ได้ดึงหนี อย่ามาแกล้งป้านะ เสียงป้าสั่น แต่แววตาที่มองมิ่งกลับอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยเป็น บ่ได้แกล้ง ป้ารู้ดีว่ามิ่งจริงใจนะ เขาขยับเข้าใกล้จนไหล่แทบชนกัน หากใจของป้าบ่ปิดตายเสียก่อน มิ่งอยากเป็นคนที่อยู่ข้างๆป้า ตลอดฤดูเกี่ยวข้าว ตลอดหน้าหนาว และตลอดไปนะ ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ เหมือนพรมน้ำมนต์ให้หัวใจของทั้งสอง และในจังหวะนั้นป้านาก็ยอมเอนศีรษะพิงไหล่ของเขาเบาๆ เพียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมายที่เธอเองยังไม่กล้าพูดออกมา แต่สำหรับมิ่งมันคือคำตอบแล้ว ภายใต้สายฝนพรำกลางทุ่ง เถียงนาเก่าๆ กลับอบอุ่นด้วยไอรักเงียบๆของหญิงสาวใหญ่วัยห้าสิบ กับเด็กเลี้ยงวัวผู้จริงใจ รุ่งเช้าไอ้มิ่งเดินมาหาป้านาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด ผิดจากทุกๆวัน ในมือไม่ได้ถือกล้วยหรือดอกไม้เหมือนเคย มีเพียงแค่ความวิตกที่ปิดไม่มิดในแววตา ป้า แม่ของมิ่งป่วยน่ะ บ่ลุกเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้ พ่อโทรมาตามให้กลับไปช่วยเฝ้า มิ่งคงต้องหายไปสักพักนะป้า ป้านานิ่งอึ้ง รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกดึงออกจากอก ถึงจะไม่ได้บอกว่ารักกัน แต่ทุกวันทุกเช้าที่มีเขา ก็กลายเป็นความเคยชินที่อบอุ่นใจ ไปเถอะมิ่ง คนเป็นลูกต้องกลับไปดูแลแม่ ไปหาแม่นะ เธอพูดเสียงนิ่ง แต่สายตาเต็มไปด้วยความห่วงใย แล้วอย่าลืมกลับมาหาป้าเด้อ มิ่งพยักหน้าหยิบเอาดอกเข็มแดงแห้งในกระเป๋าเสื้อออกมา แล้ววางไว้ข้างๆข้าวเหนียวในปิ่นโตของป้า เก็บไว้เด้อ คือคำสัญญาว่ามิ่งสิกลับมา ไม่กี่วันหลังจากนั้นขณะที่ฝนเริ่มเว้นช่วง ลมหนาวปลายปีเริ่มพัดมา หมู่บ้านก็เงียบกว่าปกติ จนกระทั่งเสียงรถพยาบาลวิ่งเข้าหมู่บ้านเสียงดัง ข่าวร้ายก็แทรกเข้ามาเหมือนสายลมเย็น ลุงรอย ประสบอุบัติเหตุ ข่าวนั้นดังไปทั่วหมู่บ้าน และถึงหูของป้านาด้วยความมึนชา เธอไม่ได้ร้องไห้โฮ ไม่ได้กรีดเสียงคร่ำครวญ แค่ทรุดตัวลงนั่งบนฟูกในบ้านเงียบๆ น้ำตาไหลโดยที่ไม่พูดอะไร สามีที่เธอเคยผูกพัน ทั้งรักทั้งชัง ผู้ชายที่ไม่เคยมองเห็นความเหนื่อยล้าของเธอ วันนี้ได้หายไปตลอดกาลเสียแล้ว ข้าบ่ได้เกลียดเอ็งเลยลอย ข้าแค่เจ็บที่เอ็งไม่เคยมองเห็นข้าเลย เธอกระซิบกระซาบกับสายลมเย็นในยามค่ำคืน ขณะที่ดอกเข็มแดงๆ แห้งๆ ยังคงวางอยู่ข้างหมอน เถียงนาในวันถัดมาเงียบงัน ไม่มีเสียงหัวเราะของไอ้มิ่ง ไม่มีรอยเท้าวัว ไม่มีเสียงแซวข้างหู มีเพียงป้านานั่งมองรวงข้าวที่เริ่มเหลืองอร่าม แต่ในความเงียบนั้น เธอเริ่มรู้แล้วว่าใจเธอไม่ได้เป็นของตัวเองล้วนๆอีกต่อไปแล้ว เสียงเครื่องรถเครื่องคันเก่าๆดังขึ้นกลางทุ่ง ฝุ่นคุ้งขึ้นมาบนทางดินแคบๆ ชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตเก่าๆ ผิวเข้ม แววตาหนักแน่น หยุดไว้ที่ริมเถียงนา เขามองขึ้นไปยันหลังคาสังกะสีที่เขาคุ้นตา ที่นั่นคือที่ที่หัวใจของเขาเคยได้พิงไหล่ใครคนหนึ่งไว้อย่างเงียบงัน ป้า ป้านา เสียงทุ้มเรียกขึ้นอย่างอ่อนโยน ป้านาค่อยๆเดินออกมาจากในเถียงนา เธอสวมผ้าซิ่นสีเรียบ ผมรวบขึ้นเรียบร้อย ใบหน้าซูบลงเล็กน้อยหลังงานศพ แต่ดวงตายังอ่อนโยนเหมือนเดิม พอเห็นหน้าของเขา เธอเหมือนลมหายใจติดขัด เพียงคำพูดคำเดียวที่หลุดออกมาจากปากคือ มิ่ง เอ็งกลับมาแล้ว เขายิ้มเล็กน้อย เดินเข้ามาใกล้ แล้ววางมือบนหัวไหล่ของเธอเบาๆ ได้ข่าวลุงลอยแล้ว มิ่งเสียใจนำเด้อป้า เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่ได้เสียดสี ไม่ได้ดีใจที่อีกฝ่ายตาย เพราะเขารู้ว่าความผูกพันระหว่างคนสองคน ถึงมันเจ็บแต่มันก็จริงป้านานิ่งไปนานก่อนจะพูดเสียงเบาข้าไม่ได้ร้องไห้เลยมิ่งแต่ในใจมันเหมือนร้างไปอีกครั้งมิ่งไม่ได้ตอบอะไรแต่ยื่นมือมาจับมือของเธอไว้แล้วพูดแค่ประโยคเดียว คราวนี้ป้าบ่ต้องอยู่เถียงนาโดดเดี่ยวอีกแล้ว บ่ายวันนั้นมิ่งลงมือซ่อมเถียงนาให้หลังจากปล่อยทรุดโทรมมาตั้งแต่เจ้าของคนเก่าไม่เคยชายตาแลเขาปูฟากไม้ใหม่ตอกเสาเสริมขัดพื้นเงาวับป้านาทำแกงผักหวานใส่ไข่มาให้นั่งดูเขาทำงานเงียบๆแต่อุ่นในใจไม่มีคำว่ารักไม่มีคำสัญญาแต่ทุกการกระทำของเขามันพูดแทนหมดทุกอย่างเย็นวันนั้นพระอาทิตย์กำลังจะตกป้านายืนพิงรั้วไม้ไผ่มองทุ่งนามิ่งเดินมาข้างๆแล้วพูดเสียงเบา ป้าหากปีหน้าเอ็งยังอยากให้ข้าเลี้ยงวัวอยู่แถวนี้ข้าขอปลูกกระต๊อบเล็กๆอยู่ข้างเถียงนานี้ได้บ่ ป้าหันมาช้าๆแววตาไม่ซ่อนความรู้สึกอีกต่อไป ข้าก็แค่หวังให้เอ็งอยู่ใกล้ๆข้าแม้จะบ่มีสถานะใดๆนะ แต่แค่ได้ยินเสียงของเอ็งตอนเช้าได้กลิ่นหอมเหงื่อของเอ็งตอนบ่ายข้าก็พอแล้วมิ่งพอแล้วจริงๆ และในค่ำคืนกลางทุ่งนั้นสองเงานั่งเคียงกันใต้แสงดาวไม่มีความลับไม่มีความอายไม่มีคำว่าไม่เหมาะสมมีเพียงหัวใจสองดวงที่เลือกจะอยู่ด้วยกันอย่างเงียบงามหลังฤดูฝนผ่านไปลมหนาวปลายปีพัดมาอย่างเงียบงันต้นข้าวในนาของป้านาเริ่มโอนเอ็นโอนอ่อนใกล้เก็บเกี่ยวได้แล้วเถียงนาเก่ากลับกลายเป็นสถาน เถียงนาเก่ากลับกลายเป็นสถานที่อบอุ่นที่สุดในหัวใจเธอไอ้มิ่งสร้างกระต๊อบเล็กๆข้างเถียงนามีเปยวนม้านั่งไม้และกระถางดอกเข็มที่ป้าปลูกไว้ให้เช้าวันหนึ่งมิ่งแต่งตัวเรียบร้อยใส่เสื้อแขนยาวตัวเก่งแล้วหันมาถามป้านา ป้าข้าขอพาเอ็งไปหาพ่อแม่ข้าได้บ่บอกท่านไว้หลายทีแล้วว่าอยากให้รู้จักคนที่ข้าฮักป้านาใจเต้นวูบหนึ่งก่อนจะพยักหน้าเงียบๆบ้านของมิ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งหลังเล็กๆมีสวนกล้วยริมรั้วแม่ของเขานั่งอยู่บนแคร่ไม้ใบหน้าอ่อนโยนทันทีที่เห็นลูกชายพาคนมาแม่นี่คือป้านาเจ้าของนาที่มิ่งเลี้ยงวัวให้อยู่เขาแนะนำอย่างเรียบง่ายป้านายกมือไหว้อย่างนอบน้อมแต่สิ่งที่แม่ของมิ่งทำคือเดินเข้ามาจับมือนั้นเอาไว้แน่นและพูดว่าเจ้าคือคนที่ทำให้ลูกของแม่ยิ้มได้ทุกวันใช่บ่ ขอบใจหลายที่เห็นคุณค่าหัวใจดวงหนึ่งของมันนะ ไม่มีคำตัดสินไม่มีคำถามมีเพียงรอยยิ้มจริงใจจากแม่คนหนึ่งและมือที่จับกันไว้แน่นระหว่างหญิงสองวัยที่เข้าใจโลกพอที่จะไม่ตัดสินอะไรด้วยเปลือกนอก หลายวันต่อมาในวันที่ท้องฟ้าสีทองอ่อนและลมพัดเย็นป้านานั่งตากข้าวเปลือกหน้ากระต๊อบ มิ่งเดินมาแล้วนั่งข้างๆส่งของบางอย่างให้เธอเป็นแหวนเงินวงบางแกะลายรวงข้าวป้าข้าไม่มีสินสอดไม่มีขันหมากไม่มีงานใหญ่มีแค่ใจดวงเดียวที่อยู่กับเอ็งทุกเช้าทุกเย็นและทุกลมหายใจนะป้าถ้าป้ารับมันไว้ข้าจะอยู่เถียงนานี้เป็นคนของเอ็งจนหมดลมหายใจ ป้านานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือสั่นๆไปรับแหวนแล้วยิ้มทั้งน้ำตามันอาจจะช้าแต่มันไม่สายเลยมิ่งเอ็งคือของขวัญที่ข้าไม่เคยคิดฝันว่าจะได้รับข้ารับด้วยหัวใจ เย็นวันนั้นท้องทุ่งสว่างด้วยแสงทองปลายนาไอ้มิ่งนั่งเคียงข้างหญิงที่เขารักไม่มีใครอีกแล้วที่ต้องอยู่คนเดียวและไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการมีใครสักคนที่ไม่ว่าโลกจะว่าอย่างไรเขาก็เลือกที่จะอยู่เคียงข้างเราด้วยหัวใจทั้งหมด